สวัสดีครับเจาะข่าววงในกลับมาพบกับคุณผู้ชมอีกครั้งทางช่อง News One TV ของประชาชนครับ เหตุวินาศกรรมกลางกรุงที่แยกราชประสงค์เมื่อช่วงค่ำของวันที่ 17 สิงหาคมที่ผ่านมาฆ่าชีวิตคนกว่า 20 คนและบาดเจ็บอีกกว่า100 คนครับ จะเชื่อมโยงกับการก่อการร้ายหรือการเมืองหรือไม่ยังเป็นประเด็นที่ท้าทายอำนาจของรัฐบาลคสช.ในการพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสใช้ความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของคนในชาติ Stronger Together ทำในสิ่งที่ควรทำโดยเฉพาะการดำเนินการกับผู้ที่ไม่หวังดีกับประเทศให้ถึงที่สุดครับ ช่วงนี้ไปติดตามประเด็นที่น่าสนใจในสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ ผุดแนวคิดรัฐบาลปรองดองและคณะกรรมการยุทธศาสตร์แห่งชาติขณะที่ประสานมฤคพิทักษ์เสนอทำประชามติให้ประชาชนตัดสินนักวิชาการชี้รัฐบาลหัวแห่งชาติอาจสร้างวิกฤตรอบใหม่ จับตาอำนาจใหม่หลังแต่งตั้งผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทอดีตผบ.ตร.ชี้ปัญหาด้อยอาวุโสอาจก่อให้เกิดวิกฤต พบกับสัมภาษณ์พิเศษไกรศักดิ์ชุนหวันนักวิชาการอิสระประเมินผลงานรัฐบาลคสช. 1 ปีได้คะแนนติดลบเพิ่มงบกองทัพถึง 30% และอนุมัติโครงการใหญ่ที่มีผลกระทบหวั่นถ้าไม่ให้อำนาจประชาชนบ้านเมืองจะลุกเป็นไฟ การเมืองขมวดปมครับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มีการบัญญัติให้มีกรรมการยุทธศาสตร์ชาติที่มีอำนาจล้นฟ้าควบคู่กับการผุดแนวคิดรัฐบาลปรองดองที่สปช.บางส่วนเตรียมเสนอคำถามประชามติให้ประชาชนตัดสินนักวิชาการชี้อันตรายหากหัวกันจะก่อให้เกิดวิกฤตรอบใหม่
การเมืองร้อนหลังแนวคิดรัฐบาลปลองดองแห่งชาติและคณะกรรมการยุทธศาสตร์การปฏิรูปและการปรองดองแห่งชาติได้ผุดขึ้นตามที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญซึ่งมีดร.บวรศักดิ์อุวรรณโณได้แถลงเห็นชอบให้มีอำนาจพิเศษในการแก้ไขปัญหาวิกฤตและเสนอให้ตั้งคำถามประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยหากมีรัฐบาลปรองดองแห่งชาติเพื่อยุติความขัดแย้งทางการเมืองและเตรียมการเขียนเอาไว้ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ
คือต้องการสร้างความปรองดองความผาสุกอย่างมีระบบ ไม่ใช่ ไปเกี้ยเสียกันระหว่างคนมีอำนาจแล้วก็จบ กระบวนการสร้างความปรองดองนั้นมันมีอยู่มันเรียนรู้ได้มันคืองานที่ต้องทำแล้วถ้าท่านทำก็ไม่เป็นไร แต่ปัญหาก็คือท่านก็คือ นักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งไม่ทำจึงต้องเขียนให้มีสภาขับเคลื่อนการปฏิรูป เราไม่ได้เขียนจากการมโน เขียนจากประสบการณ์10 ปีที่ผ่านมาว่าเอกสารอยู่บนหิ้งกี่ชุด ที่นักการเมืองมาจากการเลือกตั้งไม่ยอมทำ
เกี่ยวกับประเด็นคำถามการทำประชามติว่าเห็นชอบรัฐบาลปรองดองหรือไม่ถูกนำเสนอโดยนายประสานมฤคพิทักษ์สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติซึ่งมีฐานคิดที่ว่าการเมืองไทยมีอยู่สองขั้ว หากขั้วใดขั้วหนึ่งขึ้นมาครอบครองอำนาจและเป็นรัฐบาลก็จะทำให้อีกขั้วซึ่งไม่มีอำนาจรัฐออกมาชุมนุมประท้วงเพื่อขับไล่จนเกิดความวุ่นวายทางการเมืองและนำไปสู่ความขัดแย้งที่รุนแรงมากขึ้นทำให้ประเทศย่ำเท้าอยู่ในวังวนแห่งความร้าวฉานไม่สิ้นสุดดังนั้นนายประสานจึงเสนอคำถามเรื่องรัฐบาลปรองดองเข้าสู่กระบวนการประชามติว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการมีรัฐบาลปรองดองเป็นเวลา 4 ปีตามบทเฉพาะกาลที่จะกำหนดให้พรรคร่วมรัฐบาลต้องได้คะแนนเสียง 4 ใน 5 หรือ 360 เสียงจาก 450 เสียงของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรซึ่งจะเหลือฝ่ายค้านราว 90 เสียงดังนั้นหากให้ทั้งสองขั้วการเมืองแบ่งอำนาจรัฐกันก็จะทำให้ประเทศสงบเรียบร้อยมากขึ้น
เนื่องจากว่าบ้านเมือง ของเราเนี่ยอยู่กับความขัดแย้งมา10 กว่าปี แม้กระทั่งถึงวันนี้เนี่ย คลื่นลมดูสงบแต่ว่าใต้น้ำเนี่ยยังป่วน จะเห็นว่าเมื่อวานก็มีคลิปลอยกรรโชกมาจากฟินแลนด์ นะฮะบอกว่าเป็นรัฐธรรมนูญฉบับที่เลวร้ายที่สุด เป็นเผด็จการเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ นั่นแสดงว่า ความรุนแรงเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นอีกหากไม่มีกลไกที่จะ ไปป้องกัน ความขัดแย้งความรุนแรง อย่าง เหมาะสม ถูกต้อง เพราะฉะนั้น ก็เลยเกิดความคิด ผมก็หารือร่วมกับอาจารย์อเนกเหล่าธรรมทัศน์ ผ่านการหารือกับคุณคำนูนสิทธิสมาน บอกว่าเอ๊ะ รัฐบาลชุดต่อไปเนี่ย เป็นรัฐบาลปรองดองดีไหม คำว่ารัฐบาลปรองดองหมายความว่า ให้มาทำงานร่วมกัน แทนที่จะไป อยู่คนละซีกอยู่คนละฟากฝั่ง คือการวิวาทการทะเลาะเนี่ยมันควรจะมีวันเลิกรา มันควรจะสามารถทำงานร่วมกันได้ความคิดต่างกันแต่ทำงานร่วมกัน ควรจะเป็นสิ่งที่ทำได้และปีนี้คือคำถามนี่แหละ ถ้าประชาชนบอกว่าเออดี นะก็แปลว่ามันก็ต้องไปใส่ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญว่าต่อไปนี้เนี่ยจะมีคำถาม ต่อไปนี้รัฐบาลชุดต่อไปที่จะเกิดขึ้นหลังเลือกตั้งเนี่ย นะอย่างน้อยระยะเวลา4 ปีจะต้องเป็นรัฐบาลที่ประกอบด้วยเสียง4 ใน 5 4 ใน 5 จาก 450 ก็ต้องมีเสียง 360 เสียงนั่นเองเพื่อประกอบส่วนกันเป็นรัฐบาลทำหน้าที่ที่จะเป็นรัฐบาล ปรองดองเพื่อการปฏิรูป
ฝ่ายค้านก็จะมีอยู่แค่90เสียงใช่ไหมคะ
ฝ่ายค้านมี90 เสียงใช่
ที่แล้วบทเฉพาะกาลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันได้เขียนคำถามนี้ไว้ไหมคะว่า
คือเวลานี้เขายังไม่เขียนหรอก ยังเขียนไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่รู้ว่าจะเอาไม่เอาไง
ความพยายามผลักดันรัฐบาลปลองดองแห่งชาติออกมาเป็นระยะ มาจากคณะกรรมการศึกษาแนวทางการสร้างความปลองดอง ซึ่งมีดร.อเนกเหล่าธรรมทัศน์เป็นประธาน และเคยกล่าวไว้ว่า อย่าไปคิดตามกรอบ คือไล่เผด็จการออกไป สร้างประชาธิปไตยขึ้นมา ซึ่งจะทำอย่างไรไม่ให้ปั่นป่วน ไม่ให้วุ่นวาย ไม่ให้โกลาหล และไม่ให้บ้านเมืองแตกแยก ดังนั้นอะไรที่ไม่เคยคิดเช่นการมาตั้งรัฐบาลร่วมกันก็ต้องเริ่มคิด และต้องพยายามสนับสนุนให้รัฐธรรมนูญออกมาโดยเร็ว เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนผ่านไปสู่ระบอบใหม่หลังการเลือกตั้งโดยเร็ว และจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องได้รับการสนับสนุนจากพรรคการเมือง2พรรคใหญ่ หรือ2พรรคใหญ่บวกพรรคเล็กและพรรคกลางด้วย ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นที่รัฐาธิปัตย์ต้องเริ่มพูดคุย และต้องหารือปรึกษา และให้บทบาทแก่ 2-3 ฝ่ายที่เป็นฝ่ายการเมืองให้เข้ามาช่วยกัน
อาจจะมีเหตุผลที่ว่าต้องเร่งปรองดองก็คือว่าถ้าการเมืองกลับไปเป็นแบบเดิมการเมือง
ค่ะ
การเลือกตั้งเนี่ยกลับไปเป็นแบบเดิม
ค่ะ
มันก็จะมีอาจจะมีฝ่ายหนึ่งเท่านั้นที่เป็นรัฐบาลอีกฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายค้าน การที่จะปรองดอง โดยรัฐบาลเป็นคนทำก็อาจจะมีฝ่ายค้านที่ ไม่ค่อยจะเห็นด้วยเพราะว่าตัวเองไม่มีส่วนอยู่ในความปรองดองอันนั้นถูกไหมครับทีนี้ตอนนี้การเมืองมันเป็นลักษณะที่มีฝ่ายที่สามเนี่ยคือฝ่ายทหารเนี่ยมาเป็นรัฐาธิปัตย์
ใช่
ถูกไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าจะปรองดองในช่วงนี้ก็น่าจะปรองดองได้ถนัดมือที่สุดแล้วแหละ อืม
ก็ยึดอำนาจมาเพื่อจะให้ปรองดองแล้วใช่ไหมคะ
เออใช่
ถูกไหมคะอาจารย์
ถูกแล้วก็ตัวเองก็ไม่ได้เป็นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใช่ไหม
อืม
มันอาจจะเอ็นเอียงไปทางไหนนี่ผมไม่รู้นะแต่ว่าอาจจะไม่อาจจะ มีอะไรอยู่บ้างนี่ผมไม่ทราบแต่ว่ากล่าวโดยทั่วๆไปมันก็ดีกว่าที่จะให้เป็นรัฐบาล เพื่อไทยเป็นประชาธิปัตย์เป็นฝ่ายค้านแล้วปรองดองหรือว่าให้ประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาลปรองดองแล้วเพื่อไทยเป็นฝ่ายค้านอย่างนี้มันก็ปรองดองยาก เพราะว่าผลประโยชน์มันขัดกันอยู่แล้ว
หากแนวคิดรัฐบาลปลองดองแห่งชาติถูกทำให้เป็นจริง คือพรรคการเมืองใหญ่น้อยร่วมกันตั้งรัฐบาลผสม ดร.พิชัยรัตนดิลก ณ ภูเก็ต ได้โพสต์บทวิเคราะห์ในปัญญาพลบัตไว้เมื่อวันที่ 14 สิงหาคมว่า สิ่งที่ตามมาคือการเกิดรัฐบาลหัวแห่งชาติซึ่งจะทำให้ระบบการตรวจสอบในรัฐสภาไม่ทำงานสิ้นเชิงและทำให้ระบบการตรวจสอบอื่นๆขององค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญทั้งหลายกลายเป็นอัมพาตตามไปด้วยเพราะถูกครอบงำโดยฝ่ายการเมืองขณะที่กลุ่มพรรคเพื่อไทยโดดขวางรัฐบาลปลองดองแห่งชาติอ้างเป็นการสืบทอดอำนาจเกิดภาวะรัฐซ้อนรัฐเพราะแนวคิดคณะกรรมการยุทธศาสตร์นั้นมีอำนาจมากเกินไปส่วนกลุ่มพรรคประชาธิปัตย์ยังสงวนท่าทีปิดปากไม่พูดเรื่องนี้ต่อสาธารณะ ข้อขัดแย้งนี้นายประสานมฤคพิทักษ์ได้กล่าวไว้ว่าข้อบัญญัตินี้จะทำให้สองพรรคการเมืองต้องหันหน้าเข้าหากันแทนการเผชิญหน้ากันเหมือนในอดีตและร่วมกันทำสัญญาประชาคมว่าจะปรองดองปฏิรูปประเทศไทยสู่ความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป
ต้องการให้รัฐบาล ให้พรรคการเมืองใหญ่ๆลำดับ1 2 3 4เขาสามารถจะร่วมกันทำงานได้ นะฮะเพื่อที่จะ ลบเลือนความขัดแย้งที่มันดำรงคงอยู่ให้มันค่อยๆละลายหายไปในช่วงสถานการณ์เปลี่ยนผ่าน เนื่องจากว่าความขัดแย้งมันคุกรุ่น มันเป็นคลื่นใต้น้ำมันพร้อมจะปะทุเป็นความรุนแรงได้ อย่ากระนั้นเลยหัวขบวนมาทำงานด้วยกัน หางขบวนเห็นนายเอ๊ะเขาทำงานด้วยกันได้เราจะมาทะเลาะกันทำไม นึกออกไหมก็แปลว่ามันเป็นมาตรการอย่างหนึ่งซึ่งน่าจะลดความขัดแย้งลงได้ แต่ไม่ใช่ฉับพลันทันทีมันจะเกิด แต่ก็เป็นทางเลือกหนึ่งซึ่งนำเสนอขึ้นมา แล้วก็ให้ประชาชนเป็นคนลงประชามติ เป็นประชาชนวินิจฉัยประชาชนบอกไม่เอาไม่เห็นด้วยก็จบก็ไม่ต้องเดินหน้า แต่ถ้าประชาชนบอกเอาก็ต้องไปใส่ในบทเฉพาะกาลของรัฐธรรมนูญ แล้วรัฐบาลก็จะต้องถูกบังคับด้วยรัฐธรรมนูญว่าต้องเดินหน้าตามนี้
การมีรัฐบาลปรองดองแห่งชาติจึงไม่มีหลักประกันว่าจะได้รัฐบาลที่ดีที่มุ่งทำประโยชน์เพื่อประเทศชาติเป็นหลักและประเทศไทยอาจจะได้รัฐบาลที่เป็นเผด็จการแบบสมบูรณ์แบบที่อ้างความชอบธรรมจากการเลือกตั้งตามรัฐธรรมนูญใหม่ที่ออกแบบกลไกอำนาจพิเศษไว้และนี่คือเงื่อนไขที่นำไปสู่วิกฤตรอบใหม่ที่ใหญ่กว่าที่เคยเกิดขึ้นก็ได้
ระยะเวลา 5 ปีนับจากนี้จะเป็นช่วงเปลี่ยนผ่านที่สำคัญครับคณะกรรมการยุทธศาสตร์ชาติและรัฐบาลปรองดองจะเป็นกลไกในการบริหารประเทศแต่เรื่องของความโปร่งใสและประสิทธิภาพในการทำงานยังเป็นประเด็นที่ประชาชนต้องช่วยกันจับตาครับ พักสักครู่แล้วกลับมาติดตามช่วงที่ 2 ของรายการ